Yeah. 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 Yeah, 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 yeah. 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 Yeah.
อย่าจับนะอย่าจับ
กล่องใหญ่ เอออันนี้ใส่กล่องใหญ่นะคะ ใส่กล่องใหญ่นะคะ อ่า ใส่กล่องใหญ่เอาใส่ให้หมดนะคะ เออหมดหรือยัง หมดหรือยัง ยังไม่หมดเอาใส่กล่องเล็กด้วยค่ะ ใส่กล่องเล็ก เออใส่กล่องเล็ก ไหนหมดหรือยังคะ หมดหรือยังคะ เหลืออีกหนึ่งอัน เออเดี๋ยวแม่จะปิดกล่องนะ แม่จะปิดกล่องน้องเอิงช่วยแม่ปิดกล่องนะคะ น้องเอิงช่วยแม่ปิดกล่องนะคะ ปิดกล่องนะคะ อ่า ปิดกล่องเล็ก แล้วปิดกล่องใหญ่ ปิดกล่องใหญ่ เอิงลองเขย่าดูสิ ลองเขย่าดูสิคะ เขย่าเขย่าเหมือนแม่เขย่า เขย่าก่อนเขย่าก่อนเขย่าอ่ะน้องเอิงลองเขย่า เฮ้ยเสียงดังไหมคะ เสียงดังอ่าพี่เอิงลองแกะออกมาสิ พี่เอิงลองแกะออกมาสิคะ แกะออกมา แกะได้ไหม แกะได้หรือเปล่าเออพี่เอิงลองแกะดู เออลองแกะดูสิคะได้เปล่า ต้องแกะอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ อืมอย่างนี้ค่ะ เอ๊ะเจอแล้ว กล่องใหญ่มีไหมคะลูก ในกล่องใหญ่มีไหมเออเอาใส่กล่องใหญ่ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้หน่อย เออใส่กล่องใหญ่ เออเอากล่องเล็กมาใส่กล่องใหญ่ให้หมดเลย เออเอาหยิบมาใส่ให้หมดนะคะ โอ้ยหมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ยเออน้องเอามาใส่ในกล่องใหญ่เลยค่ะ อ่ะหยิบมาใส่ลูกหยิบมาใส่